Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ วันนี้เรามาอยู่ในด่านที่ชื่อว่าศึกเต็มสูบฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันมีตัวอะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวจัดทัพที่ใช้ทัพแมวหลายๆ เอาแมวที่เก่งหลายๆธาตุไปสู้แล้วกันนะ จัดทัพให้มันมีความหลากหลายนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าข้างในมันมีตัวอะไรบ้างนะครับ เซตแมวผมก็ จะเอาตัวหลักๆไปก่อนนะ อย่างเช่น แคนแคนแมวส่งของเนี่ยครับ อิซานากิ แล้วก็ ตัวอะไรนะ เคสลี่ใช่ไหม ราเมนไปด้วยดีกว่า ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออก แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมค่อยลงคลิป สุ่ม กาชาปอง ตู้ฟ้านะครับ ตู้ตาฟ้าเนาะ จะได้ตาฟ้าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีนะครับ ไม่สปอย แต่ว่า ได้ตัวใหม่มา2ตัว ได้อูเบอร์ตัวใหม่มา2ตัวแล้วกัน บอกแค่นี้แล้วกัน แต่ว่ายังไม่ คือเราไม่รู้ว่ามันเก่งอะไรบ้างไง ก็เลยบอกให้ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆแล้วกันนะครับ จะสุ่มให้ ส่วนช่วงบ่าย เอ้ย ช่วงเที่ยงจะมีคลิปหรือเปล่า พรุ่งนี้ไม่ว่าง พรุ่งนี้ พาน้องชาย ไปจตุจักรมีนบุรีนะครับ ไปหาของมาขายออนไลน์หน่อย หมายถึงน้องชายนะ เราเป็นพี่ครับ ก็เลยต้องไปเป็นเพื่อนน้องมาด้วย อันนี้มันตัวแดงใช่ไหม หมูเนี่ยหมูแดงนะครับ แล้วก็มี เอ้า ไม่ได้เอาตองยองมาเนาะ ไม่ได้เอาตัวที่โจมตีแรงๆกับธาตุขาวมานะครับ แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วอ่ะ สู้น่าจะได้อยู่ ก็ทุกคนวันนี้ผมเทสไมค์ใหม่ด้วยนะ พอดีไมค์มาส่งพอดีนะครับ เป็นไมค์บลูทูธ ไม่แน่ใจว่าเสียงดีไหม แต่เห็นมันบอกว่าสามารถตัดเสียงรบกวนได้ ถ้ามันตัดเสียงรบกวนได้ผมจะได้เอาไปอัดตอนเช้าตอนอะไรแบบนี้ได้ไง น่าจะลบเสียงนกได้ในระดับหนึ่งอ่ะ แต่ต้องเทสก่อนนะ ด่านแรกทำไมชื่อมันยาวจังเลย อะไรพื้นฐานเนี่ย บทเพลงฤดูร้อนพื้นฐานใช่ไหม อันนี้ บทเพลงฤดูร้อนเชี่ยวชาญนะครับ เอาตองยองเข้าทีม โอเค มีกี่ด่านไม่แน่ใจนะ แล้วก็มอนในด่านนี้มันปรับเปลี่ยนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะมีทำไมมันใกล้จังวะ เปิดมาเจอเพนกวินครับด่าน2นะก็คือชื่อด่านว่าบทเพลงฤดูร้อนมาตรฐาน วงเล็บบ้าคลั่ง ตบป้าบนี่นะ เฮ้ยแต่นี้มีเอเลี่ยน เอเลี่ยนกับซอมบี้นะครับ ไม่ได้เอาตัวสู้เอเลี่ยนมาเลยอะ แล้วก็ไม่ได้ เอาตัวสู้นี่มาด้วย สู้ซอมบี้อะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีตัวสู้เอเลี่ยนแต่ว่าแคนผมอัพ talent สู้กับเอเลี่ยนไว้นะ ได้อยู่ ซึ่งเอาจริงมันก็ไม่ได้ยากมากนะเนี่ย อาจจะเพราะว่าผม ชนะมาหลายด่านแล้วด้วยมั้ง เหลือแค่ Exosphere บทที่3อะยังไม่ได้สู้เลยยังไม่ได้เริ่มสู้เลยครับช่วงนี้ จริงๆมีเวลาให้สู้นะแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ตอนนี้นะ เล่นน้อยลงกว่าแต่ก่อนครับเพราะต้องทำงาน เอาเอเลี่ยนเข้าตัวหนึ่งไหมกราโวโรดอน ไปลุยก่อนแล้วกันนะครับ บทเพลงฤดูใบไม้ร่วง ลำหน้า วงเล็บถึงตายนะ ด่านสุดท้ายหรือยัง มันมีกี่ด่านก่อน ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่ด่านแต่ว่าอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ ตบมาเลย วันเดือนเอา นกนี่มาอีกแล้วอ่ะ นกเหงือกนะครับนกเหงือกนกเหงือก นกเหงือกแดงดำเนาะ นกเงือก นกเงือกอะไรแล้ว ตีเวฟด้วยเหรอ น่าเห็นไหมตีเป็นเวฟครับ เดี๋ยวเจอตองยองเราเอาตองยองมานะรอบนี้ บอกเลยว่าตองยองจัดการสบาย นี่ถ้าเจอแบบนี้เสร็จตองยองหมดทุกตัวครับ หมีตัวนี้ก็ถึกเกิน ตบแรงนะเนี่ยมันตบเดี่ยวตบพื้นที่ตบพื้นที่ด้วยโอ้โห โกงโกง ตองยองโดนตบตายเลยอะคิดดูแล้วกันนะแต่ว่าชนะอยู่ดีนะครับ มันจะมีด่านเหล็กไหมเนี่ยมันจะมีตัวโลหะปนมาหน่อยไหม อันนี้มันด่านสุดท้ายหรือยังต้องดูก่อนนะ ตัวแมว3ยังไม่ได้นั่น30ยังไม่หมดครับ บทเพลงฤดูร้อนระดับสูงวงเล็บถึงตาย เฮ้ยแสดงว่ามันมี ระดับสูงทั้ง3ฤดูกาลแน่ๆเลยฤดูร้อนฤดูใบไม้ร่วงก็โอ้โหเทพ ราเมน ต้องเอาราเมนสู้ ปัญหาในด่านนี้ไม่ใช่มาแคระแต่มันเป็นตัวปลาเทวดานี่แหละ บ่นทุกคลิปนะว่าปลาเทวดาน่าจะยากนะครับ เมื่อไหร่โมลาโมลาจะกลับมาเนาะ น่าจะปีหน้าแต่ อีกเดือนเดียวก็จะเข้าสู่ปีหน้าแล้วเนาะ ผมเริ่มเล่นมาตั้งแต่ เดือนไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว พักใหญ่เหมือนกันนะ อย่าเพิ่งเข้าใกล้เยอะ อย่าเข้าใกล้เยอะ มันจะบุกมาถึงป้อมไหม แต่มันน่าจะถึงป้อมนะ น่าจะตุยก่อนเพราะว่าโดนแคสลี่เราโจมตีซะก่อนนะครับ แสดงว่าเหลืออีก2ด่านใช่ไหมที่เราจะต้องเล่นแล้วก็น่าจะจบด่านนี้นะ มีด่านพิเศษมาให้เราเล่นเรื่อยๆเลยอะ พอมีด่านพิเศษมาด่านหนึ่งเราก็จะได้ อาหารกระป๋อง30กระป๋องแล้วก็ความเป็นผู้นำ1อันนะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ แล้วก็เตรียมตัวสุ่มด้วย สุ่มรอบนี้บอกเลยว่าผมจะสุ่มหมดเหมือนเดิมนะ ใช้ตั๋วทองด้วยแล้วก็ใช้ อาหารกระป๋องเลยนะ เดี๋ยวต้องเก็บอาหารกระป๋องให้ครบ 750 ก่อนเพราะว่ามันลดราคา ผมเห็นมามันลดราคาถ้าลดราคาแบบนี้สุ่มได้อยู่ แต่ว่าจะได้ตาฟ้าหรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนะครับ เห็นว่ามันมีตัวแรที่ชื่ออิซานามิอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ หรือใช่วะ ตัวแร 0.3% เนี่ยนะ แต่จริงๆตัวแรผม2ตัวก็โอเคแล้ว ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยมาเลยนะครับ แล้วเป็นตัวแรที่ผมใช้บ่อยซะด้วยไง อิซานากิก็ใช้บ่อยนะครับ นานาโฮก็เอามาเล่นกับด่าน ตัวอะไรเนี่ย ปลาปากกระเป้าเหรอ เฮ้ย มันเป็นปลาเนี่ย ที่เอาไว้เอาไฟไว้ล่อสัตว์แล้วก็กินนะครับ ในปลาน้ำลึกอะ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร แสดงว่าหลอดไฟที่มันพกมาต้อง โจมตีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเนี่ย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะตัวนี้ เราจะไปเจอมันในด่านประมาณไหนเนี่ย มันเป็นธาตุอะไรก่อน ธาตุขาวแน่ๆเลย ไร้คุณสมบัติ เจอตองยอง เดี๋ยวก่อน หมาตัวนี้ก็เดินไวจังเลยอะ หมาไส้กรอกบึกบึนเนี่ย เฮ้ย โจมตีแรงเหรอโจมตีไกล โจมตีป้อมด้วยเนี่ย ตีถึงป้อมเลยนะ ไม่ใช่โจมตีไม่แรงมาก โจมตีประมาณ 5-6 พัน โอ้ใจแป้วเลยเมื่อกี้นึกว่าแบบโจมตีแรง คือโจมตีประมาณ เดาไม่ถูก น่าจะประมาณ 6-7 พันนะ โอเค แสดงว่าเดี๋ยวเราคงได้เจอไอ้เจ้าปลา ตัวนี้นะครับที่เราเห็นไปเมื่อกี้ ตัวใหม่นะคือทำไมผมถึงชอบเล่นด่านตำนาน ด่านใหม่ๆที่มันเข้ามาเพราะว่าเราจะได้เห็น มอนของศัตรูฝั่งตรงข้ามนะตัวใหม่ๆ นะครับให้เราได้แบบลองเล่นกัน จะได้ดูไว้ก่อนครับว่าอนาคตเราต้องเจอตัวอะไรบ้างแล้วเราต้อง วิวัฒน์แมวตัวไหนเพื่อที่จะเอาไปสู้กับมอนฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันมีด่านอื่นต่อหรือเปล่าหรือมันจบแค่นี้นะถ้าจบแค่นี้ก็ น่าจะจบ ที่ตรงนี้ได้ เอ๊ะพูดยังไง ด่านนี้คือบทเพลงฤดูร้อนสุดยอดครับไร้ปานีน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วมั้ง เดี๋ยวคลิปกลางวันพรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะลงหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงเย็นแน่นอนว่าเป็นคลิปสุ่มนะครับ สุ่มกาชาปอง ตู้ตาฟ้า เดี๋ยวได้ตัวอะไรก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ พิธีใบไม้ร่วงปลดล็อกเอ้ยได้ตัวแรก1ใบด้วยนะ อาหารแมว30กระป๋องโอเคด่านสุดท้ายแล้วครับ นี่เห็นไหมมีตั๋ว10ใบตัวแรก10ใบเดี๋ยวสุ่มพรุ่งนี้ทีเดียวเลยแล้วก็ตามหาอาหารกระป๋องให้ครบ750นะครับต้องมาเล่นด่าน มงกุฎอะ
ไม่ว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันต้องเห็นแค่เธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวว่าใครจะผ่านมาทางนี้ฉันก็เป็นคนของเธอคนนี้คนเดียวไม่ว่าใครจะแวะเข้ามายุ่งเกี่ยวฉันก็เลือกเธอคนนี้คนเดียวตลอดไป ตลอดไป